สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Sattayaphot Srisanarat ครับผม นี่ครับผม 5 ตัน 3 ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับดั้มไปติดมา เจิมเลยครับผม เปิดซิงเลย เจิมดั้มใหม่หน่อยครับผม เจ้าแรก วัวครับ วัวดำ ปั๊มไฟฟ้าครับผม ไฟ 24 ครับ ไม่แพงครับผม สุดยอด ลงอ่างให้ด้วยนะ นี่เป็นไง สบายเลยครับผมทีนี้ สบายสบาย มันก็สวยนะ ลูกค้าชอบครับผม ติดใจครับผม มาส่งสี่ห้าคอกแล้ว บ้านนี้บ้านเดียว ติดใจครับผม ติดใจมันสวย ดูครับ เศษมันเยอะครับผม
เป็นยังไง
สุดยอดป่ะแม่ เบิ่งดู เขาท่าวะ เศษมันหลายวะ ยกนิ้วยกโป้ให้ได้แม่ แจ๋ว
อัน
ขอบคุณครับ
เรียกไงเรียกละ อันนั้นนั่นขายเป็นหยังละนั่น
โอ้ เตะเหล็กปะหันนี่แม่ เหล็กเจ้าของ ซัวหลาย
แผลนี่มันต้องเข้าบ่
สบายสบาย ดำเสร็จแล้ว รับเงินเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาดั้มลงให้ดูครับ นี่รีโมทครับ ลงเลย ลืม ถ่ายรูปก่อน ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เก็บของก่อนนะครับผม